มานะครับสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยร่วมกับเครือข่ายลดบริโภคเค็มนะครับและก็สมาคมโรคไตและมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับเราจัดทำโครงการภายใต้โครงการติดตามปริมาณโซเดียมในอาหารพร้อมบริโภคและอาหารกึ่งสำเร็จรูป เพื่อโครงการรณรงค์ลดเค็มลดโรคนะครับเราทำการสำรวจอาหารอยู่ประมาณ4ประเภทนะครับอาหาร4ประเภทเนี่ยประเภทแรกก็เป็น อาหารอุ่นร้อนพร้อมรับประทานนะครับในตัวอาหารอุ่นร้อนพร้อมรับประทานเนี่ยเราจะเห็นว่าปริมาณโซเดียมตัวที่ต่ำสุดเนี่ยครับก็อยู่ประมาณ380มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ตัวที่สูงสุดเนี่ยคือประมาณ 1,390 มิลลิกรัมนะครับและอีกส่วนหนึ่งส่วนที่2ก็คือเป็นอาหารขนมขบเคี้ยวในตัวขนมขบเคี้ยวเนี่ยครับก็จะมีปริมาณโซเดียมที่ต่ำสุดก็คือปริมาณ25มิลลิกรัมนะครับแล้วก็สูงสุดก็คือ ปริมาณสักประมาณ 1,100 มิลลิกรัมส่วนที่3ก็เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปอาหารกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเราจะเห็นที่วางขายในเชลฟ์เนี่ยทั่วไปอาหารกลุ่มนี้เป็นอะไรที่อันตรายสูงสุดนะครับเพราะว่าจะมีปริมาณโซเดียมเนี่ยครับต่ำสุดก็คือประมาณ170นะครับแต่ตัวที่สูงสุดเนี่ยคือ 7,200 มิลลิกรัมนะครับเนื่องจากว่าเราเก็บข้อมูลอาหารพวกนี้จากร้านสะดวกซื้อทั้งหมดนะครับตัวที่3เนี่ยเป็นตัวที่ตัวที่4เป็นตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือเครื่องปรุงรสนะครับเครื่องปรุงรสเนี่ยต่ำสุดก็คืออยู่ประมาณสัก430สูงสุดก็คือ 1,900 ประมาณนี้นะครับแต่ด้วยตัวอาหารทั้งหมดที่เราเก็บข้อมูลสำรวจเนี่ยเราบอกได้เลยว่าในตัวฉลากจริงๆเนี่ยมันเห็นไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับแล้วก็ตัวเล็กมากเลยทำให้ประชาชนเนี่ยก็คือ เวลาเข้าไปเลือกซื้อเนี่ยคือไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้มี ข้อสังเกตในการเลือกซื้อก็คือตั้งใจไปซื้อปริมาณอาหารที่ตัวเองต้องการอยากได้ ทางจากร้านสะดวกซื้อเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลนะครับ และด้วยปัจจุบันเนี่ยครับผู้ป่วยไตวายนี่ก็เป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย เพราะว่าหนึ่งปัญหาแรกปัญหาแรกที่เจอคือเรื่องภาระงบประมาณนะครับอันที่สองก็คือเมื่อเจ็บป่วยมากเนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนก็คือทุกคนจะไปแออัดอยู่ที่หน่วยบริการอย่างเช่นโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการที่ทำการบำบัดทดแทนไตเนี่ยนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ปัญหาของโรคไตวายเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากเรื่องการบริโภคอาหาร จุดสำคัญที่สุดเนี่ย ก็จะเกิดบริโภคโซเดียมมากเกินไปก็จะเกิด โรค NCD ในโรค NCD ก็จุดเริ่มต้นของทำให้เกิดไตวายนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด อีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับทางสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยเนี่ยครับก็ขอเชิญชวนประชาชนนะครับเวลาเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อก่อนที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยครับขอให้ประชาชน ช่วยอ่านฉลากอาหารนะครับ ทุกครั้งในตัวฉลากอาหารเนี่ยเขาจะบอกปริมาณทั้งพลังงานทั้งไขมันทั้งโซเดียมเนี่ยครับให้เราสังเกตแล้วก็อ่านฉลากทุกครั้งก่อนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เพราะในตัวผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีปริมาณโซเดียมที่ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จึงเชิญชวนให้ประชาชนนะครับตระหนักในการเลือกซื้ออาหารกลุ่มอาหารพวกนี้ทุกชนิด แล้วก็ทุกครั้งในการเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับ ต้องสังเกตในการเลือกซื้ออาหารทุกครั้งครับ ขอบคุณครับ